ใครจะเชื่อว่าในวัดป่าที่เงียบสงัดตอนตีสี่เสียงระฆังที่ดังขึ้นทุกวัน จนชาวบ้านขนหัวลุก เพราะคิดว่าเป็นผีหลอก กลับมีความลับที่น่าเหลือเชื่อซ่อนอยู่ครับ เมื่อกล้องวงจรปิดจับภาพเงาสีดำตะคุ่มๆ กระโดดเกาะเชือกระฆังท่ามกลางความมืด แต่นั่นไม่ใช่คนอย่างที่ทุกคนหวาดกลัวครับ เพราะมันคือเจ้ามะลิ แมวสามสีเจ้าถิ่นที่อยู่คู่กับวัดนี้มานาน ความจริงที่บีบหัวใจคนทั้งโซเชียลก็คือ มะลิเคยเป็นแมวที่หลวงตาเจ้าอาวาสองค์เก่าชุบเลี้ยงมาอย่างดี ซึ่งทุกเช้ามืด หลวงตาต้องตื่นมาตีระฆังเพื่อปลุกพระเณรให้เตรียมตัวไปบิณฑบาต แต่หลังจากที่หลวงตาจากไปอย่างสงบ กิจสงฆ์ที่เคยทำสืบต่อกันมาก็ดูเหมือนจะเงียบหายไป ทันใดนั้น เจ้ามะลิที่แสนรู้ก็ลุกขึ้นมาทำหน้าที่แทนเจ้านายผู้ล่วงลับทันที ทุกเช้ามืด มันจะใช้แรงทั้งหมดที่มีกระโดดโหนเชือก จนระฆังดังกังวานไปทั่ววัด มะลิไม่ได้เล่นซนนะครับ แต่มันพยายามรักษาความตั้งใจของหลวงตาเอาไว้ เพื่อพระในวัดไม่ขาดการทำกิจสงฆ์แม้แต่วันเดียว ภาพแมวตัวเล็กๆ ที่นั่นมองกุฏิว่างเปล่าหลังตีระฆังเสร็จ กลายเป็นภาพที่เตือนใจเราว่า ความกตัญญูและสายใยที่ผูกพันนั้น ยิ่งใหญ่เกินกว่าคำว่าสัตว์จะนิยามได้จริงๆ ถ้าหัวใจคุณรู้สึกถึงความรักที่เจ้ามะลิมีให้หลวงตา อย่าลืมแชร์เรื่องราวความซื่อ